โดยภายในงานพระมหาศรัณย์ ปิยนโร ได้กล่าวทักทายชาวท้องถิ่นที่เข้าร่วมปฏิบัติธรรม พร้อมทั้งได้เมตตากล่าวถึงหลักการทำสมาธิเบื้องต้น ตามแนวทางของพระเดชพระคุณหลวงปู่ ที่ให้นึกนิมิตไว้กลางท้องอย่างเบาๆสบายๆ จากนั้นได้นำนั่งสมาธิเป็นเวลา 30 นาที แล้วได้สอบถามถึงผลการปฏิบัติธรรม ซึ่งหลายท่านพบกับความสบาย ความสุขภายใน มีบางท่านเห็นแสงสว่าง จากนั้นพระอาจารย์ได้เล่าถึงการประยุกต์ใช้สมาธิในการแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันตัวอย่างเช่น เวลารถติดเริ่มจะหงุดหงิด ให้รู้เท่าทันอารมณ์ว่าเรากำลังหงุดหงิด แล้วเปลี่ยนความสนใจจากอารมณ์นั้นมาที่ศูนย์กลางกายแทน ก็จะช่วยลดอาการหงุดหงิดลงได้ หรือเวลามีความเครียดเกิดขึ้นในที่ทำงาน อย่าเพิ่งตัดสินใจทำอะไรทั้งๆที่มีความเครียด ให้หาที่สงบนั่งหลับตา ทำใจให้สงบก่อน แล้วถึงค่อยตัดสินใจทำอะไรต่อไป ซึ่งจะทำให้ตัดสินใจได้ไม่ผิดพลาด และลดการกระทบกระทั่งกันในทีมงานได้อีกด้วย ซึ่งแนวทางการแก้ปัญหาทั้งหมดเป็นเพียงการชี้นำ ภายหลังจากที่ทุกท่านได้รับฟัง ก็เกิดความคิดจะเอาสมาธิไปประยุกต์ใช้แก้ปัญหาในชีวิตประจำวัน วันนี้ทุกคนเลยกลับบ้านไปพร้อมรอยยิ้มความสบายใจ และแนวความคิดใหม่ๆ ในการแก้ปัญหาของตัวเองและคนรอบข้าง บางท่านหลังจากจบคลาสแล้ว ก็เข้ามาขอบคุณและวางแผน จะนำคำแนะนำเหล่านี้ไปขยายผลต่อไปเป็นวงกว้าง เพราะเห็นว่าเป็นประโยชน์อันจะนำมาซึ่งความสงบสุขให้แก่โลกใบนี้ค่ะ